สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะทุกท่านนะคะ วันนี้อยู่กับพี่เป้ครัวอิ่มพุงกลางนะคะ วันนี้เราจะมาคุยกับย่าอาชินะคะ สาวสวยประจำกกอกเราเด้อค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะมื้อนี้เราก็มาคุยกันแบบสบายๆเนาะแม่เนาะแบบว่าอัน
จ้า
เนาะค่ะนี่ย่าอาชินี่ ถือว่าเป็นคนแรกๆที่มาขายของอยู่หน้าบ้านลุงพลเนาะค่ะ
ค่ะค่ะ
เริ่มต้นจากที่ว่าได้มาขายของนี่นะแม่ จากไหนแม่คือได้มาขายเทื่อแรกเลยเนาะเป็น
อ๋อได้ขายที่แรกไปเก็บเห็ดมาค่ะ ไปเก็บเห็ดมาที่ภูเหล็กไฟมาเต็มกระหยังเลยย่า
อ่า
เลยย่าไม่
กระหยังคือ
กระตา
ตะกร้านะคะ
กระตา ผู้ไทยบริกระหยัง
อ๋อจ้ะ
ก็เลยลงมาก็ไม่ได้ขาย
จ้ะ
จ้าเพราะว่าไปตลาดก็ที่เต่างอยก็เยอะ เห็ดเยอะ
หน้าเฮ็ดซั่นน่ะบ่แม่
หน้าเฮ็ดค่ะเลยลุงพลบอกว่าไปขายหน้าบ้านค่อยนะเป็นเพอคนมาหลายอยู่นั่นไปขายหน้าบ้านค่อยนะคนมาหลายแท้ มัน ลุงพลจะเรียกย่าว่า แม่ป้าเอ ไปขายหน้าบ้านค่อยนะป้าเอคนหลายแท้แล้วก็เลยเป็นจุดเลยมาขายก็ เขาก็ซื้อหมด <laughs> ก็ไปเก็บมาอีกก็หมดเก็บมาอีกก็หมด แล้วก็หาผักหวาน ก็หมดแล้วก็เพื่อนก็ได้คำว่าได้ขายก็ชวนกันมา ตั้งกระต๊อบตอนนั้นนะกระต๊อบน้อยๆนะเอ็ดเอาอันนั้นข้าง
จ้ะ มีอันนึมีอันนั้นอันนึงเนาะแม่เนาะ
นะแม่จ้าแล้วก็ตั้งกระต๊อบกับผ้าเดียวขาย
จ้ะ
ประมาณ3-4 คนเนาะตอนนั้นนะเนาะ3-4
จ้ะ
คนก็ได้ขายดีได้ขายดีเอาผลมาขายก็ได้ขายเขามาหาลุงพลนะก็เลย ยับไปเรื่อยๆมันนี่ลายเฮ้าลายเฮ้า <laughs> ก็เลยลายมาเรื่อยๆจุดเริ่มต้น
ตอน เรียกว่าเป็นจุดเริ่มต้นของการเป็นแม่ค้าคนแรกเนาะแม่เนาะ
เป็นแม่แม่ค้าคนแรก
และก็ขายของที่ระลึกแม่นหยังนะเสื้อบ่แม่
จ้าแล้วก็ บ้านนี้ก็เลยเฮ็ดมันเมิด เฮ็ดเมิดแล้วก็เลยคิดว่าโอ้ยนั่นเลยยังละได้ขายผลิตโตเฮ็ดเมิดแล้วเพราะอันลูกไม้เบิดแล้วทีนี้ ก็โอ้ยเขียน กับของที่ระลึก ก็คิดน้ำป้าแตนนี่แหละบอกว่าได้ผลิตได้ก็เอามาขาย เอามาขายก็เลยลงทุนพอเดี๋ยวลงทุนเธอละน้อยสะก่อนแล้วก็เป็นร้านน้อยร้าน <laughs> เอาขายได้เขาก็ไปเอามาขายก็ได้ขายดีตอนที่แรกได้ขายดีดีเสื้อโกโก้ค่ะ
จ้ะตอนนั้นเป็นเสื้อยืดเนาะแม่เนาะ
เป็นเสื้อยืดเสื้อยืดน้องอาชินะที่แรก
ถือว่าเป็น เจ้าแรกเลยเนาะ
เจ้าแรกค่ะเจ้าแรกเลย
เจ้าแรกของบ้านกกอกที่คิด
จ้า ก็ลุงนี่แหละป้าแตนกับลุงนี่แหละเป็นผู้แนะนำอยากให้มีรายได้ชาวบ้านมีรายได้ป้าแตนก็ไปบอกชาวบ้านว่ามาขายเลยมาขายเลยมาขายเลยหน้าบ้านค่อยนะ ค่อยไม่ได้หกตะกี้มันเป็นป่าเนาะ
เออแม่นแม่
เป็นป่าเป็นอะไรแล้วก็เขาก็เจ้าของที่เขาก็เลยปรับทีเอารถมาปรับทีเพนเลยก็เลย แล้วก็ลุงกระถมทีทั้งหน้าบ้านก็เลยเป็นอันนี้แต่กี้มันไม่เป็นอันนี้มันเป็นป่า
มันเป็นอันนั้นของมันเป็นปลาปือเนาะเป็นปลาปือเป็นปลาหญ้า
เป็นป่าเป็นคลอง จ้ามันเป็นป่าเป็นป่าหญ้าป่าโกย
แม่นค่ะ
ก็เลยมาแล้วก็เลยปรับมาเป็นอย่างนี้ค่ะก็ความคิดของที่แรกก็ของลุงพลค่ะ
ลุงพลเป็นคนคิดเลย
เป็นคนคิดบ่เฮออย่าเฮอชาวบ้านเฮามีรายได้
อยากให้มี อยากให้คนมาขายของ
เพราะว่าเราเฮาเสียรายได้ไปตั้งหลายเดือน เสียรายได้ไปตั้งหลายเดือน3-4 เดือนเนาะ
จากเริ่มต้นที่มีอันเรื่องซั่นนะบ่แม่
จากเริ่มต้นนี่ แม้น2 เดือนแรกนี่ไม่ได้เอ็ดเพนเหลือ2 เดือนแรกนี่ไม่ได้เอ็ดไม่ได้เอ็ดพูดพอตำรวจมาสอบอยู่เฮิน แลนอันนั้นแลนอันนี้ยานเพนเหลือครบเบิดมาเฮินผู้กันไว้ในเฮิน รายได้ไม่ได้สักบาทเลย2 เดือนนะ
เมื่อก่อนนั้นย่าเฮ็ดอาชีพหยังได้แม่
ได้กิน เมื่อก่อนนะย่าเอ็ดโสนมั่นแล้วก็ดำหน้าเอ็ดหน้าเอ็ดไฮธรรมดาเฮานี่แหละไปรับจ้างวันละ200
ค่ะ
ที่แรกนะรับจ้างวันละ200ก็ย่ำเฮ็ดนอกก็ไปหาเฮ็ดมาขายย่ำผักหวานนอกก็ไปหาเฮ็ดหาผักหวานมาขาย
สมัยตะกี้แม่เอาไปขายไสแม่
เตางอย
ตลาดเตางอยพุ่นน่ะบ่
ตลาดเตางอยตลาดลงไปตลาดเตางอยแล้วขายกล้วย
จ้ะ
ชาวบ้านเฮาได้ขายกล้วยก็ซื้อกล้วยก็ลงไปขัดตลาดเตางอยก็เสื้อท้ายมอเตอร์ไซค์ส่งทั้งหลังทั้งหน้า
จ้ะ
หลังกระสอบหนึ่งทั้งหน้ากระสอบหนึ่งแล้วก็เอาลงไปเตางอยคู่มือ
ข้ามภูลงไปซุมื้อซั่นน่ะบ่แม่
ข้ามผู้ลงไปเลยแมน
โอ้เก่งเติบเลยเนาะขี่รถข้ามภูอันนี้ก็ได้
ขี่รถข้ามผู้ลงไปเลยแล้วก็ ยามมื้อเริ่มไม่ได้โกยก็ ไปรับจ้างดำนาเอ็ดไฮเอ็ดโสนค่ะธรรมดาแต่ ถ้าเป็นแม่ค้านี่ก็ไม่ได้ไปแล้วค่ะ <laughs> ตอนนี้ไม่ได้ไปค่ะมารับแก้บน
ตอนนี้ก็อยู่นี่ประจำเฮาเนาะแม่เนาะ
<laughs> จ้าอยู่ในนี้ประจำเลย
ก็ถือว่าเป็นการตอบรับที่ดีนะคะ
จ้าก็ดีขึ้นจ้าชีวิตยาก็มี
แม่นไผก็เอิ้น ย่าอาชิย่าอาชิ
จ้าดีขึ้นดีขึ้น
ชื่อหยังแม่แม่ชื่ออีหลีนี่ชื่อหยังชื่อแบบเฮาเอิ้นเล่นกันปกตินี่นอกจากย่าอาชินี่แล้วก็แม่เอนี่เออ
ปกติ ปกติ จ้าก็ชื่อพงสุดา นามสกุลก็เสือคนแข็งค่ะพงสุดาเสือคนแข็ง
นะ แม่พงบ่สิบ่แม่อ๋อ
จ้าแม่พงจ้าแม่พง
หนูน่ะตั้งแต่มาอยู่นี่
ชื่อเต็ม <laughs>
อันน่ะ4-5 เดือนมานี่มันไผก็เอิ้นย่าอาชิฮันบ่ย่าอาชิกับแม่เอเออ
ย่าสิ ป้าเอ เออแม่เอป้าเอ
คืออัน
จ้า
แม่เอนี่คือ
ลูกชายลูกชายซื้อเอ
อ๋อ
ลูกชายซื้อเอแล้วผู้ไทยเขาละเอิญมาเห็นลูกชายกกซื้อเพนเลยเขาละเอิญแม่นั้น แม่เอแม่อะไรเนี่ยเขาไม่ซื้อเอิญซื้อ
อ๋อ อ่ะสิเอิ้นซื้อลูกเลย
เขาเลย เอิญซื้อลูกเลย
เอิ้นซื้อลูกคนกกว่าซั่นซะคนโตนี่เนาะ
คนโกกแล้วก็เลิกเขาเลยไม่หูจักซื้อยาว่าซื้อวันนั้นเลย
โอ้หนูก็ยังว่าอยู่จน
<laughs>
ย่าแล้วซื้อหยังมาไผนอกจากย่าอาชิกับแม่เอ เออมีอยู่สองอันนี่แหละต้องซื้อได้ซื้อหนึ่งว่าซั่นจุดเริ่มต้นน่ะแม่อันที่ว่าลุงพลมาอยู่นี่เนาะแม่ได้สนิทชิดเชื้อกับเพิ่นมานี่หลายปีบ่แม่
จ้าหลายปีแล้ว อ๋อ
จ้าจากที่แม่ได้หูจักกับลุงพลมานี่หึงบ่แม่
จ้าหึงแล้วค่ะเคยไปรับจ้างน้ำเดียวดำไห้ดำหน้าเอสวนมันก็เคยไปน้ำเดียว จ้าก็อยู่บ้านน้ำเดียวก็หลายไปอบรมก็ไปน้ำเดียวจ้าไป อบรมที่บ้านหน้านกเขาเศรษฐกิจพอเพียงก็ไปน้ำเดียวตลอด ไปเพราะว่ามันก็มันบ้านน้อย
จ้า
สามรอบเขาอบรมสามรอบก็ได้ไปสามรอบ ไปน้ำเดียวแล้วก็ดำให้ดำหน้ากับลุงพลจะมักรับจ้าง กรีดยางดำให้ดำนากะยากันมาจ้างเอาเดือกะจ้างเพิ่นนะ
เพิ่น
จ้างลุงพลนะ
โอ้แบบว่าไปก็ไปสิไปคู่กันนะสิเลยแต่บ่แม่แบบว่าถ้ามีอัน
ไปนั่นแหละเขาก็ ลุงพลป้าแตนเนาะ
จ้า
ก็ได้หมู่อยู่กับแม่เขาแม่น้องชมพู่พ่อชมพู่ก็ไปน้ำเดียวนั่นแหละจ้าก็ไปน้ำเดียว
จ้า ไปน้ำเดียวคือไปด้วยกันนะคะเนี่ยแต่
ไปด้วยกันจ้าก็รับจ้างด้วยกันถ้าเอาแห้งเดียว
จ้า แต่ก่อนนั้น
ห้างเธอก็เอาแห้งเดียว
แม่ตอนที่ว่าอันหนูเคยได้ยินแม่ว่าเพิ่นขายอันหยังขายหยังนะ
ขาย
ขายไก่ย่างบ่
ไก่ย่างตี ประมาณตีห้ามันตีห้าละหอมเลยหอมปิ้งไก่ลุงพลนะ แล้วก็มันนี่ก็ตีห้าแล้วก็6 โมงก็ลุงพลก็ซื้อรถมอเตอร์ไซค์เข้าไปขายในบ้าน ขายทุกเสาร์ขายให้นักเรียนไปโรงเรียนแล้วก็ขายบ้านกตูม
ตอนนั้นถือว่าเป็นอันที่ว่าเพิ่นขายไก่นี่
เอาลูกยา
มีแต่ร้านลุงพลบ่แม่หรือมีร้านค้าที่เขาขายเป็นกับข้าวแบบนี้อยู่บ่
ไอ้มีต้อนรับดีนะตอนลุงพลขายไก่ย่างเพราะว่าเราเอ็ดแซ่บ
จ้ะ
ได้ขายดีขายหมดคู่มือ
เป็นเจ้าแรกเลยบ่ที่ขายไก่ย่าง
แม้นแต่เพิ่นเสียงดังเพิ่นราคายืดพี่เสียงฮอดพูนแล้วแล้วก็เลยคนอ่ะ
เนาะแบบว่าเพิ่นก็สิมีการตอบรับตั้งแต่นะหัวค่ำเนาะค่ะ
แมน แมนจ้าแมนแมนแมน
ได้แบบ
ได้
นี่
ได้เสียงต้อนรับดีแกเป็นคนร้องเพลงไปเลยร้องเพลงขายไก่นะ
ฮะ
ขายไก่นะร้องเพลงไปเลย
ร้องเพลงไปนำ
แมน
โอ้โห เลาะตามบ้านนะสิบ่แม่
เออก็เออเจอเพื่อไปซื้อก็ได้ซื้อ
ค่ะ
เออเจอเขามาซื้อ
อันเลยบ่อยากกินก็ได้กิน ห้องใส่เลยว่าซั่นเนาะ
ห้องเจอเขาเลย
เนี่ย ก็ถือว่าอัน
อืม
ขายตอนเช้าๆนะแม่เนาะ
แมน
ถือว่าเพิ่นก็ขายดิบขายดีรู้จักกันมานานเนาะค่ะกัน
นานแล้วแต่นานแล้วตั้งแต่เขามาจากกรุงเทพแล้ว
นะคะ ค่ะ ก็เลยแบบสนิทชิดเชื้อกันมาแต่พุ่นเนาะค่ะจุดเริ่มต้นของแม่ค้าคนแรกของหน้าบ้านลุงพลนำเด้อค่ะก็คือ
อ่า แมน ค่ะ
ยาอาชีนะขอบคุณแม่นะคะที่วันนี้คุยกันเนาะค่ะแม่ขอบคุณหลายๆค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะขอบคุณค่ะ